ใจ บ่ได้กลับบ้านบ่ เป็นอย่างบ่ได้กลับบ่มีเงินบ่ มีเงินจักบาทติดถุงมื้อนี่
ขายได้อยู่พันกว่าบาทเนาะ
พันกว่าบาทมีเงินติดบัญชีบ่
เงินในบัญชี บ่เคยมีคือเขาเจ้าครับ
ลุงอีลุงอีลุงอีบ่มีเงินเก็บบ่
บ่ครับ ได้กินไป
ได้กินไปมื้อ
เนี่ย
อายุ50เอาโค้ก ขายแก้วเท่าไหร่ครับ
ตาม
คุณลุงรู้จักดิวใช่ไหมลุงชื่ออะไร
ครับ ผมติดตามตลอดครับ
ซื้อมาอย่างลุงอ่ะ
อีครับ
ฮะ
อี
ลุงอี
ครับ
ลุงอีอายุเท่าไหร่ครับ
3 เอ้ย57ย่าง51ครับ
ขายอหย่างตอนนี้ขายอย่าง
ขายเฉาก๊วยครับเฉาก๊วย
ขายเฉาก๊วยขายน้ำ
ครับผม
อยู่จังหวัดไหน
ยโสธรครับ
ยโสธรเคยได้ของขวัญปีใหม่บ่ครับ
ยังเลยครับ
ยังเลยอ่ะครับแล้วก็มาสุขสันต์ปีใหม่ด้วยนะครับมากับทีมงานเรานะครับเพราะว่าเราอ่ะตั้งใจว่ามาเขาเรียกว่ามาให้กำลังใจนะครับว้าว แฟนคลับ
อันไหนครับขาย
เขาฝันมันบอลุง
ครับ
ได้พ่อแล้วเป็นยังไงลุง
โอ้ดีใจหลายครับ
ดีใจหลาย
ของขวัญกับได้ยินกับพึ่งได้นี่
เออ
อีหลีครับโมเมนต์ผมเว้าเล่นเด้
ครับ
บ่แม่นว่าตัวเด้นี่
ตัวจริงน้องดิวเป็นยังไงลุงอี
ก็ รอก็อยู่ใน
รอก็อยู่ในกล่องเหมือนกัน ได้ครับมีแฟนคลับด้วยทุกคน โอเคนะ ไม่ต้องจ่ายพี่จ่ายให้ อันนี้เลิกงานหรือยังไงคะ อ๋อเลิกงานแล้ว เก็บตังค์ไว้ปีใหม่ได้กลับบ้านไหม ไม่ได้กลับอ่ะส่งค่ารถ เอาไว้กินเอาไว้กินเที่ยวให้ เอาไว้กิน น่ารัก ครับ สู้งานไง คุณตาจะเอาอะไร เอาไหม เดี๋ยวผมเลี้ยงเอาไหมเอาน้ำอะไร เอาน้ำเฉาก๊วยโอเค โอเคครับ ขอบคุณค่ะมาจากไหน
นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ วนรถมาหาพี่เหรอหรือยังไง
ใช่
เมื่อกี้เห็นพี่ดิวเหรอ
ค่ะ
อ๋อ หนูเรียนอยู่ชั้นอะไรคะเนี่ยคนเนี้ยอยู่ม.1 เรียนอะไรคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็น
อยากเป็นคุณหมอเอาไปกินขนมพี่ดิวให้ เรียนหนังสือเก่งๆนะ แล้วก็ดูแลพ่อแม่ โอเค สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักขอบคุณครัับ
คร บ แล้วทำงานเซเว่นด้วยนะ ไปเอากระเช้ามาให้ลูกสาวหน่อยไป น้องเมย์เดี๋ยวพี่ดิวจะสุขสันต์วันปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
เมย์คนที่ไหนคะ
หนูคนสุรินทร์
เนี่ยคนสุรินทร์มาทำงานพัทยาทำได้นานยัง
มาตั้งแต่
ก่อนไหม อยากเห็นรอยยิ้ม
ม.2
โอ้ตั้งแต่ม.2 กำลังจะเลิกงานกำลังจะเข้าบ้านไปหาแม่ใช่ไหม ก็เลยแวะซื้อเฉาก๊วยให้คุณแม่ น่ารักมาก
แม่เป็นเบาหวานก็เลยให้กินอันนี้
หนูรู้จักพี่ไหมรู้จักพี่ดิวปะ
รู้จัก
รู้จักเหรอ โอ้โห
มาถ่ายรูปให้แม่ดู
ได้เลยน่ารักมากมา
นึกว่าจะมาอยู่พัทยา
เดี๋ยว ครับ
ผ่านมาเหรอคะ
ผ่านมานี่พี่สุขสันต์วันปีใหม่นะ
หนูเลยไปแล้วก็เลี้ยวกลับมา
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะขอให้หนูมีความสุขมากๆนะ ไม่หรอกคือน้องเขาทำงานเซเว่นด้วยไงทุกคนแล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งนะครับ สู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อแม่นะครับ
ขอมีด้วย
เอ้
ขอบคุณนะ
ย เอากลับได้ใช่ไหมคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
<chuckles> ครับ
ค่อยๆไปนะคะ น่ารักมาก ส่วนลุงอี สุขสันต์วันปีใหม่เช่นกันนะครับ ในวันนี้นะครับมื้อนี้ลุงอีกะเป็นคนยโสธรเด้อพี่น้องก็ได้มาพ่อคนบ้านเดียวกันเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้ค่าเสียหายน้องดิวกะ เป็นกำลังใจให้ลุงอีนะ 2,000 บาทครับ
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณคร
ครับ
ับ
มีความสุขขอคำอวยพรในลุง
ขอให้คุณนิวเจริญรุ่งเรืองกิจการรุ่งเรือง
ครับ <laughs> ตื่นเต้นลุงตื่นเต้นเคยได้บ่ เอา <laughs> อากอดกำลังใจ บ่ได้กลับบ้านบ่
บ่
เป็นอย่างบ่ได้กลับบ่มีเงินบ่ มีเงินจักบาทติดถุงมื้อนี้
ขายได้อยู่1,000 กว่าบาทเนาะ
พันกว่าบาทมีเงินติดบัญชีบ่
เงินในบัญชี บ่เคยมีคือเขาเจ้าครับ
ลุงอี ลุงอีบ่มีเงินเก็บบ่
บ่ครับ ได้กินไป
ได้กินไปมื้อ
เนี่ย
อายุ50กว่าแล้ว ใส่ในถุงมีอย่างในกระเป๋ามีอย่างเนี่ย
ตัง
อ๋อในกระเป๋า
ต้อง ไปแบ่งเปอร์เซ็นต์กับเถ้าแก่นะครับ
อ๋อก็สิมีแบบว่าแบ่ง
แม่นแบ่งยี่แบ่ง
อ๋อแบ่ง20นี่ อันนี้คือเงินตังค์อันนี้คือในชีวิต เหลือซ้ำนี่ มาเจอโควิดพร้อม
แม่นครับ ก็เลย บ่มีงานก็เลย
แต่บ่คิดสิกลับบ้านบ่ลุง
มันกลับบ่ทันได้ครับ
บ่ทันได้มีทุน
แม่นครับ
เป็นกำลังใจลุงเดี๋ยวน้องดิวให้ไปเฮ็ดทุนดีกว่า ให้ไปเฮ็ดทุน เอาไปหาพันไปเฮ็ดทุนเด้อเดี๋ยวน้องดิวใส่ถุงให้เป็น
ขวัญกระเป๋า
ขวัญกระเป๋าให้ฮู้ซึกว่านี่น้องดิวมาซอยเป็นขวัญถุงเด้อลุงเด้อ หัก เป็นกำลังใจ
ครับ
ต่อสู้ต่อไปเด้อ พ่อกับยะถอยเด้อลุง
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆครับ
โชคดีบุญได้ที่พ่อคนนี้ ผมก็ติดตามอยู่ตลอด
ครับขอบคุณครับ ไปแล้ว
เรื่องหนึ่งเรื่องนะครับ
ครับ
ครับ ถ่ายรูปผมไหมครับ
ได้ครับถ่ายรูป สู่เด้อสู่เด้อ
ครับ
ได้เป็นทุนพี่น้องได้เป็นทุนไปให้ ต่อยอดชีวิตนะครับค้นสู่ชีวิตสนับสนุนกันและกัน เอาท้ายกับกระเช้าหนึ่งดูนะ
นึกว่าจะไม่มาแถวนี้
ขอบคุณครับปีใหม่เด้อ
หล่อ หล่อกว่าในเฟซอีก
ขอบคุณครับ ไปแล้ว
ครับ
พอกัน
ครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อคุณนิว
ครับ
<chuckles>
คุณลุงมาจากไหนเนี่ย
ใต้
มาจากใต้คนใต้เหรอคุณลุง
ไม่
พัทยาใต้
พัทยาใต้
ลุงระวังรถ ลุงขายไอศกรีมอะไรครับ ขายไม้เท่าไหร่ครับ
12 บาทครับ
12 บาทมีรสชาติอะไรบ้างครับ
มีทุเรียนมีเตย ลอดช่องโกโก้เผือก
เอาอย่างละถุงเลยทุกรส
กะทิ อย่างละถุง แต่มันขาดกะทิอย่างเดียว
ได้ครับลุงอันนี้
อันนี้ไม่เต็ม
ถุงนึงเนี่ยห่อนึงขายเท่าไหร่
120ครับ
โอเค120
อันนี้ไม่เต็มนะ
ได้ครับลุง มา3มีถุงใหญ่ไหมครับมีถุงใส่ให้ผมไหม ไอศครีม นี่พอดีเอาไปให้พี่เคอรี่พอดีไอศครีม อู้มีรสชาติแปลกใหม่ด้วยอ่ะใส่ถุงให้ผมเลยครับ
เดี๋ยวผมเอาถุงใหญ่ใส่
คุณลุงชื่ออะไร คุณลุงหง อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เข้า59ครับ
อ๋อ มีถุงใส่ถุงเล็กก็ได้ลุง
ถ้ามันเล็กไป
เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปแจกคนไงคุณลุง
โอ้มันมีถุงใหญ่นี่
เล็กไป
อ๋อเขามีถุงใหญ่
ถุงตกถุงละ120ใช่ไหมลุง
ไม่เต็มนะ ไม่เติมเอาอย่างอื่นจะไปแทนไหม
ได้ครับ ลุงเพิ่งมาขายเหรอครับ
ลุงมาขายนี่ลุงตลอดวัน
อ๋อ
3-4 วัน
ลุงมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับรถผมกลัวรถ
ครับไม่เป็นไรครับกินครับ
อ๋อ คุณยายเอาไอศกรีมไปกินไหมครับให้ฟรี เอาไปกินไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอจำเริญจำเริญ
ครับ มาด้วยกันไหมครับ
ด้วยกันค่ะเดี๋ยวแบ่ง
มาด้วยกันนะแบ่งกันนะ
ค่ะ
ครับ ลุงเคยได้ของขวัญวันปีใหม่ไหม
โอ้ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ยังไม่เคยเลย
ผมเอาของขวัญมาให้คุณลุงด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
Merry Christmas and Happy New Year นะครับสุขสันต์วันปีใหม่ลุงขอให้สุขภาพลุงแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่เลยแล้วก็ เอาวางไว้ก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ค่าไอศครีม นะครับ ผมให้คุณลุง 3,000 เลย
ขอบคุณครับเยอะไปไหมเนี่ย
เงินค่ะ ไม่เยอะครับคุณลุง
เยอะไป
เป็นกำลังใจ
ครับ
เป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตเห็นว่าคุณลุงสู้ชีวิตแล้วก็ทำมาค้าขายแบบสุจริตนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลุงนะ
ครับ ครับ
ขอคำอวยพรหน่อยครับลุง
ครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรง ครับ
<laughs> น่ารัก
ลุงหงนะครับน่ารักมากขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
เดี๋ยวดิวจะเอาไอศครีมไปแจกต่อ
ครับ
ไปเลยครับ
ขอบคุณครับเอาไปได้ใช่ไหมลุง
ครับได้ครับ
สู้ๆนะ
ครับ
<laughs> ดีใจไหมลุง
ครับดีใจครับ
คนใจดีมาอุดหนุนดีใจไหม
ครับดีใจครับ
<laughs>
จะได้เบาแรงลงหน่อย
ขอบคุณคร
เออขอบคุณครัับ
บ
เดินทางโชคดีนะครับ
คร
ครั
บั
บ
แบ่งกันเอาไปแบ่งกัน ครับไป
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาไหมเอาอีกไหม
อ่า โอเค
เอาแบ่งกันกินนะครับ ไอติม แบ่งกันกิน
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอบคุณ
ค่ะขอบ
ับ
ครับขอบคุณมากครั
คุณนะคะ
ขอบคุณครับ
บ
น่ารักจัง เขาจ่ายค่าแรง ได้วันเท่าไหร่ ได้วัน350เคยได้ของขวัญปีใหม่ไหม เคยได้ไหมครับ คนที่ไหนครับ คนกัมพูชาสุขสันต์วันปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ได้กลับบ้านไหม
ครับ ไม่ครับ
ไม่ได้กลับเลยสุขสันต์วันปีใหม่ครับ <laughs> ดีใจดีใจ เอาตังค์เที่ยวปีใหม่ด้วยคนละ 2,000 สู้ๆนะ เก่งมากเลยตังค์เที่ยวปีใหม่ด้วย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ดีใจไหม
ดีใจครับ
เคยได้ไหม เอามาตรงนี้แหละครับเคยได้ไหม
ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ครับ
<laughs> ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก
เคยเจอคนใจดีไหม เออ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีนะเฮงๆปังๆนะ
ครับ
แค่ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
พี่คะขอถ่าย
ได้เลย
เดินทางไปไหนก็ขอให้รอดปลอดภัยนะ
ครับผมครับ
น่ารักมาก ขอบคุณครับทำนานยังทำงานที่นี่นานยัง
ทำปีหนึ่งแล้วค่ะ
ก็คือรับจ็อบกวาดถนนหรือทำความสะอาดทั่วไปใช่ไหมครับ
ไม่ทั่วครับแต่รอบครับ
ทำความสะอาด
อ๋อในพิพิธภัณฑ์นี้
ครับครับครับ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ขอรอยยิ้มหน่อยครับรอยยิ้มหน่อย
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับส่งสุขวันปีใหม่นะครับ
ค่ะ คุณนะคะ
ใช่อ๋อพี่มารับเมนูอยู่ที่นี่เหรอครับ พี่เคยได้ของขวัญวันปีใหม่ไหม
หน้าคุ้นๆอ่ะ
รู้จักพี่ไหม
หน้าคุ้นๆแต่จำไม่ได้อ่ะเหมือนเคยดูน้อง
เดี๋ยววันนี้มารับอะไรครับ ลูกค้าสั่งเท่าไหร่ อ๋อลูกค้าสั่ง ค่าอาหาร90 บาท อ๋อแล้วก็มารับให้ลูกค้า ของขวัญปีใหม่ครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับชื่ออะไร น้อง แอร์นะครับเป็น
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้เป็นกำลังใจให้นะดีใจไหม
ใจ
น่ารักมาก ถ่ายรูปให้น้องแอร์หน่อย นะครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
พี่อย่าเพิ่งไป
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ชื่ออะไร พี่เต้ยมารับอะไรให้ลูกค้า
มารับ
มารับกล้วยบวชชีได้เท่าลูกค้าสั่งประมาณเท่าไหร่ครับ
120 บาท
120 บาทสุขสันต์วันปีใหม่พี่เต้ยนี่ครับเคยได้ของขวัญวันปีใหม่จากใครยัง เป็นกำลังใจให้พี่เต้ยนะครับ
ครับ
สู้ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปไหมพี่เต้ย
ผมเคยเห็นที่ เหมือนเคย
เชิญหรือพี่ดิว
แล้วก็ให้เงินน้องเกี่ยวกับเรื่องรถหรืออะไรนี่แหละผมเคยดูอยู่
จำได้ใช่ไหมครับเอากลับได้ไหม
จำได้อยู่ครับเพราะว่าน่า เอากลับได้อยู่ครับ
ขอบคุณคร
ขอับคุณนะครับ
บ ครับสู้ๆนะ
ขอบคุณนะครับ
ไปแล้วนะครับ
พี่ดิว
ปีใหม่เคยได้ของขวัญไหม ไม่เคย พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อผม
พี่ชื่ออะไร
ชื่อรันครับ
พี่ลานสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
จริงเปล่าพี่
เอามาให้พี่ลานเป็นกำลังใจ
จริงครับ
ครับผม
ดีใจไหม
ดีใจครับ
เคยได้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแล้วปีใหม่ได้กลับบ้านไหม
น่าจะไม่ได้กลับครับ
บ้านอยู่ไหนครับ
อยู่สระแก้วอยู่อารักษ์
อ๋อ สุขสันต์วันปีใหม่แล้วก็วันคริสต์มาสด้วยนะพี่รันนะครับวันนี้มาให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บแล้วทำงานคนเดียวเหรอครับที่นี่
บ
มีการเดินช่วยครับ
อ๋อวันละเท่าไหร่พี่รัน
ได้วันละ500
วันละ500 กี่ชั่วโมง
ครับ ไป12 ชั่วโมงครับ
แต่ไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมครับ
ไม่น่าได้กลับครับ
อ๋อไม่ได้กลับบ้านดิวให้ตังค์เที่ยวปีใหม่นะ เที่ยวปีใหม่นะครับ เชเซอร์
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดีใจอะพี่รันอะขอบคุณ ฮะ เหมือนพามาโปรดรู้จักดิวเหรอครับ อ๋อแม่ชื่ออะไรสวัสดีครับ
นิชาค่ะ ขายของแย่มากเลย
ตามรายการเลยแม่ชื่ออะไร
ดูรองเท้าแม่ยังขาดไม่มีตังค์จะซื้อ
น่า แม่ชื่ออะไรครับ
นิชาจ้ะ
แม่นิชาขายได้ไหม โอ้โหแสดงว่าติดตามน้องดิวเหรอครับ
ติดหนี้รายวันเขาอีก จ้ะ
โอ้โห
ติดหนี้รายวันเขาไม่มียังไม่พอให้เขา
ติดนี้รายวันด้วยขายอะไร
ไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะอันนี้เขาไปเป็นร้านค้าเขามาพวกหมูพวกไก่
อ๋อปีใหม่นี้เคยได้ของขวัญจากใครยัง
ไม่เคยหรอกเกิดมาในชีวิตวันเกิดยังไม่เคยเลย
อ๋อวันเกิดแม่วันที่เท่าไหร่ครับ
26 พฤศจิกาที่ผ่านมาวันที่ค่ะ
อ๋อ สุขสันต์ปีใหม่สุขสันต์วันเกิดด้วย
สาธุ ขอให้หนูร่ำรวยกลับไปสะท้อนย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะคิดสิ่งใดขอให้สมหวังขอให้ฝันประสบความปรารถนาด้วยเถิด
นี่วันนี้มาสุขสันต์ปีใหม่นะครับ
โอ้สาธุ
ทำก๋วยเตี๋ยวให้ดิวกินหน่อยเอาเส้นเล็ก
พ่อ พ่อ ไปไหนอ่ะหนีไปไหนอ่ะ
เอาทำก๋วยเตี๋ยวเอาวางไว้ก็ได้ครับวางไว้ วางไว้ตรงนี้
เลขมันขายได้แล้วก็แก๊สมันหมดไปจ่ายตังค่าแก๊ส
โอ้โห พี่นิชานะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ53ค่ะ
53สู้ชีวิตมากเลยนะครับ
สู้สุดๆเลยอ่ะไม่รู้จะสู้ยังไงแล้ว
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
นั่งอยู่ตรงนี้ภาวนาไม่คิดว่าจะเจอคุณบิวโอ้ย มันเป็นอะไรที่สั่นไปหมดไม่คิดว่าจะเจอไง
มาขายปกติมาขายที่นี่ไหมครับ
ค่ะขายทุกวันตอนเช้าไม่เคยหยุดเลย365 วัน
<laughs> เอาเส้นเล็กพี่นิชา
เนี่ยโอ้ยดีใจจังเลยไม่คิดว่าจะเจอ
<laughs>
เวลาดูแล้วเคยคิดว่าเมื่อไหร่เขาจะผ่านมาหาเราบ้าง เคยคิดอยู่
สู้สู้สู้อันนี้มาให้กำลังใจ
ไม่คิดว่าจะมาไม่คิดว่าคุณฟิวจะมา
<laughs>
ไม่คิดว่าคุณฟิวจะมาวันนี้
ทีนี้สู้ๆนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว
คนเดียว
ช้อนให้น้องดิวหน่อยเอาช้อนกับตะเกียบ
ช้อนอยู่ข้างหน้าค่ะ ไม่ค่ะ
อร่อยอร่อยเนาะ ครับได้มาชิมได้มาชิม
ทานไหมคะไม่เป็นไรค่ะทานไก่ได้นะคะ
เอาไก่ย่างด้วยไหมเย็นไก่ย่างใส่ถุงหน่อย
ไม้ละ10 บาท
น้ำซุปข้นมาก น้ำซุปข้นมากเลยพี่เนท อ่ะพี่นิดมาออกมาหาน้องดิวเนี่ย
ใช่ค่ะ ดีใจอ่ะ
ดีใจใช่ไหม
ดีใจไม่คิดว่าจะเจอ
พี่นี้บอกว่ารองเท้าขาด รองเท้าขาดยังไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าเลย
จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อ
อ่ะถ้วยเท่าไหร่นะ
40 บาทค่ะ
40 อ่ะดิวให้ 2,000 เป็นกำลังใจเอาไปซื้อรองเท้า
ขอบคุณค่ะขอให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ
นี่มีกระเช้าด้วยทุกคน
มีของขวัญด้วยไม่เคยได้เลย
มีของขวัญให้ด้วยนะครับมีความสุขมากๆนะพี่นี้
ขอให้คุณดิวรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมความปรารถนาขอให้สิ่งที่ให้มาขอให้สะท้อนย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าด้วยเถิดค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกๆคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะอร่อยไหมคะ
น้ำซุปข้นมาก
ทำให้เต็มที่ถึงไม่มีก็ใส่ให้เต็มที่
<laughs> ทีนี้สู้ๆนะ
ขอบคุณ
น่ารัก
ขอบคุณ
ค่ะ
มาก
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ดีใจอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวน้องดิวเอาไปทานที่รถต่อ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาไก่ไหมพี่นิชาให้เอาไปแจกเขาไหมคะ
ไม่เป็นไรครับพี่นี้ให้พี่นี้ขายต่อ นะ
ขอบคุณค่ะ
Enjoy อยากหอมแก้มไหม
อยาก เห็นแต่ข้างในทีวีในยูทูบอ่ะน่ารักหล่อมากเลยน่ารักมากเลยเคยเห็นนะว่าเมื่อไหร่คุณดิวจะมาแถวนี้เคยคอมเมนต์ด้วยไม่มาเที่ยวแถวพัทยาบ้างเหรอคะ
ตัวจริงเป็นไงครับตัวจริงนะ ทีนี้ได้เจอแล้วนะ
เหมือนฟ้ามาโปรดเลยเห็นไหมพอลงรถมาพี่นิชาบอกฟ้ามาโปรดพี่นิชาแล้ว อุ้ยมันรอดแล้ว
ขอบคุณครับพี่นี้
เฮงๆรวยๆนะคะ
เจอกันนะ อร่อยอร่อยเดี๋ยวน้องไปกินต่อ
ขอบคุณมากครับ
ไม่คิดว่าจะเจอ ดีใจจัง
พี่นี้บ๊ายบายนะ
จ้าบ๊ายบายเอารถจอดไหนหรออุ้ยตกใจจนลืมรถเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณคร
ขอบัคุณนะคะขอให้
บ
อ๋อ
โชคดีค่ะ
บ๊ายบายพี่นี้
เออนิชาบ๊ายบายหน่อยนะ
อุ้ยบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ดีใจจังเลย มันดีใจไม่คิดว่าจะเจอเหมือนคนอื่นเขา เห็นคนอื่นเขาเจอกันน่ะเฮ้ยทำไมเรา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนิชาบ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบายอย่าลืมัติดตามคุณเดียวด้วยนะคะ
ขอบคุณคร บ เออ
ขอบคุณครับ
ทุกคนใจดีมากๆเลยค่ะ
เย้ขอบคุณครับ
พี่นี้น่ารัก
แกดีใจมากเลยนะ
ใช่ แค่ดีใจที่ได้เจอดิว